พระราชนิพนธ์ลำดับที่ 21 ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี บันทึกการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ระหว่างวันที่ 17 ถึง 23 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2536
เป็นวาระครบรอบ 45 ปีความสัมพันธ์ไทยเวียดนามนะครับ แล้วก็ครบรอบ 50 ปีของสถาบันไทยคดีศึกษาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นในโอกาสในปีพุทธศักราช 2564 เนี่ยนะครับ ทางสถาบันไทยคดีศึกษาเนี่ยจึงได้จัดแปลบทพระราชนิพนธ์นี้เป็นภาษาเวียดนามนะครับ เพื่อให้คนเวียดนามเนี่ยได้สามารถเข้าใจในบทพระราชนิพนธ์อันทรงคุณค่านี้ได้ด้วย นิทรรศการอันเนื่องมาจากบทพระราชนิพนธ์ AnamSiam มิตร เราก็สื่อสารทั้งกับคนไทยนะครับให้ได้รับรู้นะครับในเรื่องราวต่างๆของประเทศเวียดนามผ่านบทพระราชนิพนธ์ ในขณะเดียวกันเนี่ยครับเราก็สื่อสารไปยัง ผู้คนชาวเวียดนามนะครับพี่น้องเราซึ่งในส่วนนั้นเนี่ยก็จะได้รับทราบนะครับมุมมองนะครับของประเทศของเวียดนามเองเนี่ยผ่านสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับซึ่งก็จะได้เห็นมิติความสัมพันธ์อันดีงามระหว่างไทยกับเวียดนาม ชนชาติจามเนี่ยจริงๆแล้วมีความสำคัญมากเลยนะครับในเอเชียอาคเนย์นะครับหรือที่เราเรียกในอุษาคเนย์เนี่ยนะครับเนื่องจากว่าเป็นชนชาติกลุ่มหนึ่งนะครับที่มีอารยธรรมเนี่ยค่อนข้างจะสูงนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ครอบครองพื้นที่เนี่ยมาได้เป็นเวลานาน แล้วก็เป็นยุคที่เกิดร่วมสมัยนะครับกับอารยธรรมเขมรโบราณนะครับอารยธรรมต่างๆที่อยู่ในภูมิภาคนี้ด้วย แต่ในขณะเดียวกันเรื่องของจามเนี่ยในคนไทยเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเป็นที่สนใจ อาจจะยังไม่ค่อยเป็นที่รับรู้นะครับนั้นอันนี้ก็จึงเป็นความสำคัญอย่างยิ่งว่าในเมื่อเราจะเข้าใจนะครับผู้คนที่เคยอยู่ในบ้านเรานะครับเราก็ควรจะเข้าใจเพื่อนบ้านของเราในอดีตเนี่ยในยุคนั้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นบทพระราชนิพนธ์ AnamSiam มิตรเนี่ยจึงเปลี่ยนแปลงอานำสยามยุทธนะครับเพื่อสะท้อนความเปลี่ยนแปลงมิติความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเวียดนามในบริบททศตวรรษที่ 2530 ได้เป็นอย่างดีเลย
ชนชาติจามหรือจามปา จัดอยู่ในกลุ่มมาลาโยโพโลนีเชียน สันนิษฐานว่าชนชาติจามพัฒนามาจากพวกวัฒนธรรมซาวินในช่วงก่อนประวัติศาสตร์ เนื่องจากมีช่วงเวลาต่อเนื่องกันและอยู่ในบริเวณเดียวกัน จากจารึกฝ่ายจามและเอกสารจีนโบราณ สันนิษฐานว่าอาณาจักรจามสถาปนาขึ้นในราวพุทธศักราช 735 เอกสารจีนในสมัยราชวงศ์ฮั่นตะวันออก ราวพุทธศตวรรษที่ 8-9 เรียกอาณาจักรจามปาว่าหลินอี้ ส่วนคำว่าจามปาปรากฏในจารึกภาษาสันสกฤต2หลัก กำหนดอายุอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 13 ในยุคแรกของอาณาจักรจาม ราวพุทธศตวรรษที่ 10 ตั้งเมืองหลวงอยู่ที่แคว้นอมรวดี นับถือศาสนาฮินดูไสยวนิกาย จารึกกล่าวถึงพระเจ้าภัทรวรมันที่ 1 ได้สถาปนาศิวลึงภัทเรศวรที่เมืองมีเซิน อาณาจักรจามต้องทำสงครามกับอาณาจักรภายนอกที่รุกรานเรื่อยมา โดยเฉพาะจากจีนและเวียด จนในพุทธศักราช 2375 ชาวจามได้เสียเมืองปานทุรังให้กับอาณาจักรเวียด และทำให้ชาวจามสูญสิ้นอาณาจักรโดยสมบูรณ์ ปัจจุบันคนจามตั้งถิ่นฐานตอนใต้ของเวียดนามกลางและเวียดนามใต้ รวมทั้งหมดประมาณ 130,000 กว่าคน โดยตั้งถิ่นฐานเป็น2กลุ่มใหญ่ ได้แก่ กลุ่มตอนใต้สุดของภาคกลาง เรียกว่ากลุ่มจามถ่วนหายในจังหวัดนิงถ่วน และจังหวัดบิ่งถ่วนเรียกว่าจามเก่า อยู่ในท้องถิ่นนาน รักษาศาสนาประเพณีไว้ได้ดี กับกลุ่มในภาคใต้ เรียกว่ากลุ่มจามอานยาง ในเมืองเจาดก จังหวัดอานยาง ในอดีต ชาวจามมีความชำนาญการเดินเรือ การสร้างเรือ การประมง แต่ปัจจุบันย้ายถิ่นฐานไปตั้งอยู่ไกลจากทะเล จึงทำเกษตรกรรม ทำนาทำสวน ทำงานหัตถกรรม ชาวจามยังคงรำลึกถึงอดีตกษัตริย์ของพวกเขาที่มีผลงานใหญ่หลวงต่อชีวิตชาวบ้าน โดยเฉพาะด้านเกษตรกรรม อาทิ พระเจ้าโปกลองก่าราย ปัจจุบันชาวจามบางส่วนยังคงนับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูที่สืบทอดมาในอดีต แต่ผสมผสานกับวัฒนธรรมต่างๆ จึงแตกต่างกับศาสนาพราหมณ์ดั้งเดิมในอินเดีย รวมถึงยังมีกลุ่มชาวจามที่นับถือศาสนาบานี ซึ่งเป็นรูปแบบหนึ่งของศาสนาอิสลาม ที่ผสมผสานกับประเพณีดั้งเดิม จนกล่าวได้ว่าเป็นศาสนาแบบจามโดยแท้ นอกจากนี้ชาวจามบางกลุ่มยังมีการนับถือศาสนาอิสลามอีกด้วย
มีเซินเองก็จะเป็นอีกตอนหนึ่งที่พูดถึงมหาบรรพตศักดิ์สิทธิ์ของชาวจาม แล้วก็พูดถึงเรื่องของศิลปะแบบมีเซิน A1 ซึ่งเป็นศิลปกรรมยุคที่งดงามที่สุดของชาวจามนะครับ เพราะฉะนั้นชาวจามก็มีประวัติศาสตร์สืบทอดมาค่อนข้างจะยาวนาน
เมืองมีเซินเป็นเมืองสำคัญทางศาสนาของอาณาจักรจาม ภายในเมืองมีศาสนสถานสมัยต่างๆหลายสมัยเข้าไว้ด้วยกัน นักวิชาการได้กำหนดชื่อโบราณสถานเมืองมีเซินแต่ละกลุ่ม ตามตัวอักษร A B C เพื่อให้ง่ายต่อการเรียกชื่อ ตัวเลขต่อท้ายเป็นรหัสของปราสาทแต่ละหลังในกลุ่ม ซึ่งไม่ได้เรียงตามยุคสมัย สถาปัตยกรรมของอาณาจักรจามนิยมสร้างด้วยอิฐเนื้อดี ขัดฝนจนเรียบ แล้วเรียงกันอย่างดี ใช้ยางพืชสอระหว่างอิฐจนเกือบมองไม่เห็นรอยต่อ ทำให้การสลักภาพบนผนังอิฐเป็นไปอย่างสะดวก ศาสนสถานจามโดยทั่วไปมีขนาดไม่ใหญ่ ตัวปราสาทส่วนใหญ่เป็นกลุ่มปราสาทสามหลังเรียงกัน ปราสาทประธานมักสร้างด้วยอิฐตั้งอยู่บนฐานเตี้ย และมีประตูทางเข้าเพียงด้านเดียว มีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีเสาติดผนัง และมีมุขประกอบที่ยื่นออกด้านหน้า หลังคาสูงลดหลั่นขึ้นไปเป็นชั้นๆ มีรูปแบบโดยย่อของอาคารเบื้องล่าง รูปแบบโดยรวมของปราสาทศิลปะจามได้รับอิทธิพลมาจากเทวาลัยแบบวิมานซ้อนชั้นของศิลปะอินเดียใต้ เช่นเดียวกับปราสาทในศิลปะขอม นอกจากนี้ยังมีสิ่งก่อสร้างอื่นๆอีก ได้แก่ บรรณาลัย กำแพง โคปุระ และมณฑป ศิลปะจามสมัยมีเซิน A1 สร้างขึ้นในราวครึ่งหลังของพุทธศตวรรษที่ 15 ส่วนใหญ่กระจายอยู่ในบริเวณกลุ่มโบราณสถานมีเซิน กษัตริย์ในสมัยนี้ได้หันกลับไปนับถือศาสนาฮินดู และมีการสร้างเทวาลัยขึ้นที่บริเวณมีเซินอีกครั้ง แต่ศิลปกรรมในสมัยนี้เปลี่ยนไปรับอิทธิพลจากศิลปะชวา เนื่องจากเป็นช่วงที่มีการติดต่อทางการค้าและศาสนากับชวา ศิลปะในสมัยนี้นับได้ว่ามีความเจริญและงดงามมากที่สุด พบปราสาทที่มีลักษณะสูงเด่นเป็นสง่า รูปแบบโดยรวมของปราสาทยังคงสืบทอดมาจากศิลปะสมัยดงเดือง แต่มีพัฒนาการใหม่บางอย่างที่แตกต่างออกไป คือช่างได้ออกแบบให้ร่องกลางเสาติดผนังมีขนาดเล็กลง แต่ผ่ายาวทะลุขึ้นไปถึงบัวหัวเสา ซึ่งถือเป็นลักษณะเฉพาะของสมัยนี้ ระหว่างเสาติดผนังมีการทำซุ้มจระนำที่มีรูปบุคคล ซึ่งอาจเป็นเทวดายืนอยู่ใต้ซุ้ม และกลับไปทำกรอบซุ้มแบบเรียบๆ ไม่มีลวดลายประดับ สำหรับประติมากรรมในสมัยนี้ นับว่างดงามที่สุดในศิลปะจาม ตัวอย่างเช่น ภาพสลักรูปนางอัปสรฟ้อนรำประดับฐาน ค้นพบที่ตราเกียว ส่วนรูปสัตว์แสดงความมีชีวิตจิตใจอย่างมาก ค้นพบที่ตราเกียวเช่นเดียวกัน ตัวอย่างเช่น รูปสิงห์กำลังยกสองเท้าหน้าขึ้น และรูปช้างกำลังเดิน
พระราชนิพนธ์เรื่อง AnamSiam มิตรก็จะสะท้อนบริบทของเวียดนามนะครับในยุคของการเปิดประเทศ พร้อมกับการปรับสัมพันธไมตรีระหว่างไทยกับเวียดนามในช่วงทศวรรษที่ 2530 โดยนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งเลยนะครับของสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งทรงเชื่อมร้อยความสัมพันธ์นี้นะครับอย่างแน่นแฟ้นมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้